สวัสดีครับท่านสมาชิกวันนี้ขอต้อนรับสู่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติครับที่นนทบุรีนะครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกนะครับประจำปี 2556 นะครับ วันนี้ก็เป็นเกมในช่วงกลางสัปดาห์นะครับวันนี้ที่นนทบุรีนะครับ นครนนทบุรี BC นะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ SEC Transformer สมุทรปราการครับในการแข่งขันประเภททีมหญิงนะครับ วันนี้มีคุณณรงค์ฤทธิ์ศรีวรเวียงนะครับและผมน้ำหนักศรีสอนทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ก็เป็นเกมนัดสุดท้ายของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนี้สำหรับทั้ง2ทีมนะครับ ตอนนี้โฆษกสนามก็มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาของทั้ง2ทีมครับ เริ่มที่นนทบุรีก่อน
ก็ ครับ นนท์ก็คงจะไม่แตกต่างกันนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ใช้พรพันธ์เกิดประพรพันธ์วันนี้ลงเล่นไม่ได้ครับ วันนี้ใช้ ทางกุลภาเปียพงษานะครับเป็นตัวเซตนะครับ ก็มีกติกาแก้วพินครับวาสนาสว่างศรีธนาพรทีสุกานะครับคาริน่าเคาเซอร์ สุสรีบุญยืนนะครับแล้วมีสุจิตราโพสมนะครับเป็นธัญลักษณ์กุลิมานะครับเป็นผู้เล่นตัวรับอิสระนะครับ มีคุณธนกิจอินเรียงนะครับเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชครับ ส่วนทางสมุทรปราการนะครับหรือ SEC Transformer สมุทรปราการมี ดวงกมลนะครับมีนิตยาสุขุมานสีนานิสาชน กนกพรนะครับและก็รัตดาวันนะครับ มี อาจารย์เสถียรทะซองหนนะครับเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชครับ
วันนี้นี่สภาพทีมถือว่า
คุณ
มาเต็มแต่สู้ยากเหมือนกันครับ
ครับ ก็อยู่หลังท้ายแล้วนะครับแต่ตอนนี้คงจะต้องไปต้องดิ้นรนหนีตกชั้นนะครับอันตรายมากนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้คือดูแล้วเนี่ยไม่รอดอยู่แล้วนะครับทาง SCC Transformer นะครับคงต้องไปตั้งหลักกันใหม่นะครับจากการแข่งขันวอลเลย์บอล Pro Challenge ครับที่จะแข่งขันในช่วงเดือนประมาณเดือนตุลาคมนะครับ ก็ต้องไปคัดเลือกกันใหม่นะครับเพื่อที่จะเข้ามาแข่งขันใน วอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกต่อไปครับ
นี่แข่งมานัดสุดท้ายเพิ่งจะเก็บไปได้แค่แต้มเดียวเองนะครับซึ่งแต้มเดียวเนี่ยมาจากการที่แพ้2-3 เซตครับ วันนั้นก็ถือว่าฮึดเต็มที่ครับแพ้สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาไป2-3 เซต
ครับ
ต้องสู้ถึงเซตที่5เลยนะ ที่เหลือนี่แพ้ ส่วนใหญ่จะ 3-0 หมดเลยนะครับมีแพ้1-3 เพียงแค่3นัดเท่านั้นครับแพ้ 3-0 นี่9นัดด้วยกัน
ครับ ส่วนมากจะเป็นผู้เล่นที่ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับแล้วก็อาจจะ ระดับมัธยมอย่างนั้นเลยครับจะมีก็มีพวกสุขุมานเป็นบุญนะครับที่ยังถือว่าอายุมากหน่อยเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับวันนี้อาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่านครนนทบุรีกับสมุทรปราการเนี่ยใส่เสื้อคล้ายๆกันนะครับ นครนนท์นะครับวันนี้มาในชุดเสื้อแดงกางเกงสีดำนะครับขณะที่สมุทรปราการนะครับมาในชุดเสื้อสีแสดนะครับกางเกงสีดำครับ คะแนนแรกนะครับเป็นของสมุทรปราการนะครับขึ้นนำก่อน 1-0 นะครับ ดวงกมลนะครับจะเสิร์ฟ มือซ้ายนะครับดวงกมล เสิร์ฟแรงเหลือเกินครับวันนี้เป็นตัวจริงครับดวงกมลเป็น6คนแรก1คะแนนเท่ากันนะครับเซตแรก เสิร์ฟแรงครับเป็นการแพ้พิน ตัวนี้ต้อง under ให้ ตีนะครับแล้วก็ สุขมานเป็นบุญนะครับตีล้น น่าจะลงนะครับลูกนี้ดูแล้วเนี่ย สมุทรปราการขึ้นนำ 2-1
วันนี้ก็เล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียนะครับ กัปตันครับสุขุมาน
นิสาชนภาวงศ์นะครับเสิร์ฟไป เซตมาหัวเสาขึ้นมาตีแต่ว่าตีแรงเกินไปครับวันนี้ต้องชนะนะครับเพื่อที่จะอยู่อันดับ2ให้ได้นะครับนครนนทบุรีเป็น บางออนนะครับเป็นคนที่ตีล้นออกหลังนะครับบางออนนรภา สมุทรปราการขึ้นนำ 3-1 นิสาชนเสิร์ฟต่อครับลูกนี้ขึ้นมาแล้ว เซตดีจริงๆครับวันนี้ สุรัสวดีบุญยืน ตีตรงกลางเนี่ยนะครับตอนนี้
วันนี้ยังโชคดีนะครับที่ถึงแม้ตัวเซตตัวหลักไม่อยู่แต่ว่าคู่แข่งเนี่ย อ่อนกว่าเกมที่ผ่านมาเยอะครับ
ครับ นัดที่แล้วในโชคร้ายนะครับจริงๆแล้วน่าที่จะเป็นฝ่าย ชนะนะครับไปมาแล้วมาแผ่วปลายครับ
ครับ
ก็เลยทำให้แพ้ให้กับนครราชสีมาไปแบบไม่น่าแพ้ด้วยซ้ำนะครับ 2-3-2 3คะแนนเท่ากันแล้วนะครับ ไคน่าเคาเซอร์นะครับจะเสิร์ฟ ไคน่าเสิร์ฟแรงเหลือเกินนะครับ
ให้น้ำหนักมาเยอะเกินไปแล้วครับลูกนี้ โดนเปลี่ยนออกมาครับ
ครับ ก็เป็นนัดสุดท้ายนะครับของทั้งสองทีมนะครับแล้วก็แน่นอนครับนครนนทบุรีแต่ว่าวันนี้เนี่ยติดอยู่ใน1 ใน 4ก็ จะมีสิทธิ์เล่นซุปเปอร์ลีกนะครับหลังจากที่แข่งขันกันใน ฤดูกาลนี้ปิดฉากลงนะครับ เจ้าทีมชั้นนำนะครับ4ทีมนะครับ
ครับ
ไปเล่นกันชิงเงินรางวัล มากพอสมควรนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย สุสุดีครับเสิร์ฟมา ตัวนี้ต้อง under ครับ ไกลนิดนึงครับขึ้นมาตีก็เลยทำให้ตีไม่เต็มเลยโดนสวนกลับเลยครับ <laughs> พยายามที่จะช่วยแล้วนะครับนิตยาด้วงพิลานะครับผู้เล่นตัวรับอิสระ
ส่งก็ยังถือว่าเป็นรองอยู่พอสมควรนะครับ
ครับ
การรับบอลการเซตเกมขึ้นมาของสมุทรปราการ
สุสุดีครับเสิร์ฟออกไป
แต่ว่านนทบุรีเนี่ยไปเสียจากการเสียเองแบบนี้ครับทำให้แต้มมันยังติดกันอยู่
ศิรินาถโพเจริญนะครับจะเสิร์ฟมือซ้ายนะครับศิรินาถ นี่เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับเจอบอลเร็วนะครับตีไปติดบล็อกก็จริงนะครับแต่ว่าบอลนั้นคลูดลงมานะครับ วันนี้ต้องอาศัยวาสนาสว่างศรีคาริน่าเคาเซอร์ครับเล่นบอลเร็วนะครับ
ขึ้น
วันนี้
ตบค่อนข้างจะห่างเน็ตนะครับแต่ว่าก็ยังดีพอครับลูกนี้
ครับ 6-5 นะครับลูกนี้ขึ้นมาหยอดก็แต่ว่าติดบล็อกวาสนานะครับตัวนี้ขึ้นมาตีจาก3 เมตรมาแล้วก็ปล่อยบอลออกหลังไปเลยครับ ก็เป็นคะแนนครับของทางนครนนทบุรีนะครับ7-5
ส่วนใหญ่จะเป็นช็อตที่ต้องแก้ไขเลยครับเมื่อสักครู่นี้ต้องไปตีบอลจาก3
ครับ
เมตร
บอลแรกโอเคเลยนะครับลูกนี้เนี่ยนะครับบอลถ้าบอลแรกโอเคนะครับตัวเซตก็สบายใจได้นะครับแล้วเป็นระดาวันโพจันทร์นะครับที่ขึ้นมาตีอัดบล็อกเลยครับ ไล่ขึ้นมาเป็น6-7กนกพรพันไทยสงฆ์นะครับเสิร์ฟ ตัวนี้ต้องยกให้สูงไว้ก่อนนะครับแล้วตีบอลโค้งมาอ้าวแต่ว่ารับบอลมาในล้นข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งลูกนี้หยอดมาแต่ว่ายังรองได้เยี่ยมนะครับ ขึ้นมาลูกนี้ตีมือซ้ายเลยครับศรีนาถโพเจริญ ต้องฟรีบอลนะครับคืนให้ SCC Transformer เล่นครับลูกนี้ขึ้นมาตีบอลโค้งเอ้า บอลหลุดออกหลังไปเองนะครับแต่ว่าบอกไปทัชครับผู้สิน คุณคมสัน
แข่ง7คะแนนเท่ากันเลยครับ
กนกพรเสิร์ฟครับ ไหลหลังมาลูกนี้ตีบล็อกได้เยี่ยมนะครับเอาละครับคะแนนจากบล็อกมาเริ่มจะมาแล้วนะครับ ก็เป็น8-7ครับ ในตอนนี้สมุทรปราการนะครับหรือ SCC Transformer สมุทรปราการนะครับนำอยู่
ก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวนะครับออกสตาร์ทมาด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็สู้กับนครนนทบุรีได้สนุกทีเดียวครับ
ครับ คุณเสถียรสะทองหนนะครับ
คือถ้าจะสู้เลยต้องออกสตาร์ทดีๆแบบนี้แหละครับถ้าออกสตาร์ทแล้วตามหลังเยอะๆแล้วเนี่ย
ครับ
จิตใจนี่คงยากที่จะกลับมาครับกับทีมที่ตอนนี้นี่ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับ
แต่ว่าไปมาแล้วหลังจากที่พอเข้ามาเล่นในวอลเลย์บอลไทยลีกแล้วเนี่ยปรากฏว่าทีมชาติไทยเนี่ยมาช่วยนะครับ ก็ทำให้ทีมนั้นได้สิทธิ์เข้ามาเล่นในวอลเลย์บอลไทยลีกนะครับ แต่ว่าไปมาแล้วหลังจากที่พอเข้ามาเล่นในวอลเลย์บอลไทยลีกแล้วเนี่ยปรากฏว่าออนุมาต้องไปเล่นให้กับสโมสรอิติซาซีบาคูนะครับที่อาเซอร์ไบจันก็เลยทำให้ขาดออนุมาไปนะครับ พอขาดออนุมาไปคนหนึ่งแล้วในเกม
เหมือนขาดใจ
เหมือนขาดใจเลยครับคือประสบการณ์น้อยมาก ครับยกสูงขึ้นมาตีมาครับลูกนี้ยังล้นข้ามมาครับยกให้สูงลูกนี้ขึ้นไปทิปนะครับเอาข้ามมาก่อนอีกครั้งหนึ่งซ้ำมาแต่ว่าบล็อกยังเยี่ยมครับ ต้องฟรีบอลนะครับให้ทางนครนนท์เล่นแต่ว่านครนนท์เอาไม่ดีโอ้โหลูกนี้ แม่โทษใครไม่ได้โมโหเลยครับโอ้โหลูกนี้ไม่น่าเสียนะครับคือคะแนนนี้ไม่น่าที่จะเป็นไปพลาดได้
โอ้คือมาลูกง่ายๆเนี่ยกลายเป็นว่าเล่นล้นเองครับนี่ครับ นี่ฟรีบอลมาแล้วนะครับแต่นี่ครับ under ล้นไปเองครับคือเข้าไปเล่น2คนแล้วกลายเป็นว่าไปกักกันเอง
ครับ ธัญลักษณ์คุริมานะครับตรงนี้ ต้องฟรีบอลข้ามมายกให้สูงก่อนครับจาก3 เมตรขึ้นมาตีดีมากครับแต่ว่ายังติด บังออน ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจาก3 เมตรตีไม่แรงเท่าไหร่นะครับซีนาถครับแต่ว่าเล่นจังหวะ2เลยครับยังติดซีนาถและเล่นบอลเร็วครับแต่ว่าติดบล็อกเอาซีนาถไม่ทันครับ <laughs> ขยับมาแล้วนะครับแต่ว่าพอดีเพื่อนนั้นพยายาม under ให้ ดวงกมลนะครับไปพลาดเอง
นี่ครับพยายามจะใช้บอลเร็วแล้วนะครับพรพันธ์เล่นจังหวะ2สุดท้ายมาได้จากการบล็อกครับ กิติกาแล้วก็วาสนาขึ้นไปบล็อก
ยังตามหลังอยู่นะครับ8-9นะครับนครนนท์ลูกนี้ เซตมาไม่ดีครับดวงกมล ต้องฟรีบอลข้ามมาครับจะรอได้ทันครับพรพันธ์เล่นและบอลเร็วทำได้สวยมากครับไคน่าเคาเซอร์
คือนนทบุรีนี่ต้องเล่นตามจังหวะของตัวเองนะครับจะไป พูดตรงๆคือจะไปมั่วตามคู่ต่อสู้ไม่ได้ครับไม่ under มาอย่างเดียวเลยครับคู่ต่อสู้เนี่ยฟรีบอลตลอด
วาสนาสว่างศรีนะครับเสิร์ฟ9คะแนนเท่ากันแล้วครับเซตแรกขึ้นมาตีใส่บล็อกเลยนะครับพรพันธ์ต้องเซตเองครับลูกนี้ตีบอลโค้งครับ ลูกนี้หยอดมาเอาสวยมากครับลูกนี้
โอ้โห
<laughs> ยืนขาตายพอดีครับ
ครับ
สุรสวดี
จังหวะนี้ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ ลัดดาวัน จากจังหวะเข้าทำนี่ครับ วางลงไปแม่นทีเดียว
เห็นช่องเยอะครับระดาวันโพจันทร์อ้าวลูกนี้ลงหรือเปล่า เสิร์ฟน่าจะลงนะครับลงในเส้นในด้วยซ้ำนะครับลูกเสิร์ฟของรัตดาวันโพจันทร์ 11-9
เครื่องยังไม่ร้อนครับนนทบุรี
รัตดาวันเสิร์ฟต่อนะครับ บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต้องฟรีบอลครับสุดดีบุญยืนแล้วจะ มาแต่ว่าลูกนี้เซตมาในเซตมาไม่ค่อยดีครับอีกครั้งหนึ่งตีเอาทัชครับ แต่ว่ายังรับเอาไว้ได้ลูกนี้ขึ้นมา เนี่ยครับอาศัยประสบการณ์ครับของคาริน่าคราวเซอร์นะครับ
ลูกนี้นี่จังหวะนี่เกือบพลาดแล้วนะครับขึ้นกระโดด ผิดจังหวะนิดนึงนะครับแต่จังหวะกำลังจะลงปุ๊บเนี่ยแก้ไขทำได้ดีมากครับคาริน่า
โอ้โหหน้ายังบวมอยู่เลยนะครับ
โหนกแก้มขวา
กับ ขึ้นมาข้อข้ามมาก่อนนะครับเซตขึ้นมาลูกนี้ ตีอย่างนี้ก็ยังรับเอาไว้ได้ครับหยอดข้ามมายังติดครับ เซต ขึ้นมา ตีหัวเสาครับกติกาแก้วพินเล่นบอลเร็วตรงนี้นี่ครับถ้าต้อง เล่นหลากหลายอย่างนี้แล้วเนี่ยนครนนท์นั้น มีดีกว่าครับ
ครับ คาริน่าเริ่มจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วนะครับในการทำคะแนน
บางทีไปเจอคู่ต่อสู้ที่อ่อนกว่าเนี่ยบางทีไปผ่อนไม่ได้นะครับ ต้องฟรีบอลเข้ามาครับดีนาเอ้ากลายเป็นดีครับลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
บางออน
เพชรเลยครับ
ครับ
โอ้ลูกนี้เป็นแต้มเฉยเลยฮะ <laughs> ฟรีบอลกลายเป็นแต้มเฉยเลย
คู่ต่อสู้ข้อข้ามมาเฉยๆครับเสียลูกนี้เอาเลยครับ ทำได้สวยมากครับกติกาแก้วพิน
ในช่วงแรกนี่ยังเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานนะครับนนทบุรี
12 เท่ากัน ดูนี่เอาล้นครับ ยังรองได้ครับต้องยกให้สูงแล้ว ขึ้นมาตีเลยครับ อ้าว มีเบิ้ลบอลครับ คุณคมสันครับผู้ตัดสินที่1เนี่ย บอกว่าในตอนนี้มีผู้เล่นของทางสมุทรปราการนะครับ อาจจะเซตลูกนี้นะครับ ไม่เท่ากันครับ นครนนท์ขึ้นนำเป็น 13-12 แล้วบล็อกของคาริน่าเคาเซอร์นะครับทำให้นครนนท์ขยับขึ้นเป็น 14 แล้วครับ
เริ่มได้แต้มมาได้ติดนะครับ ต้องตั้งสมาธิดีๆนะครับสมุทรปราการ ต้องพยายามเหนียวไว้ก่อน
นี่เลยโอ้โหลูกนี้สวยมากครับมือซ้ายของซีน่าโทเจริญ
ดูครับ มีตัวหลอกและซีน่าใส่เต็มข้อเลยครับ
อนาคตไกลเลยครับธีนาถโพเจริญ ตัวนี้เจอบอลเร็วเหมือนกันครับทำได้สวยมากครับเครน่าเคาเซอร์ ไม่ยอมให้สมุทรปราการไล่ขึ้นมานะครับมี14คะแนนเท่ากันนะครับนครนนท์นั้น ขยับขึ้นเป็น15-13เครน่าเสิร์ฟครับ บอลแรกโอเค ขึ้นมาตีแต่ว่าลูกนี้ รออยู่แล้วครับบล็อกครับก็16-13นะครับนครนนทบุรีนำนะครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2ในเซตแรกครับ
ยังต้องเก็บรายละเอียดอยู่หน่อยครับในเซตแรกแต่อย่างน้อยก็เริ่มดีขึ้นครับในช่วงกลางเซตสำหรับนครนนทบุรี ชนะเพื่อที่จะการันตีอันดับที่2นะครับ
โดนดุครับ สถาพรเดชสิริครับ เมื่อปีที่แล้วได้เป็นคนที่พา นครนนทบุรีนะครับคว้าแชมป์ประเภททีมหญิงมาได้นะครับ วอลเลย์บอล ไทยแลนด์ลีก แต่ปีนี้เนี่ย ขอเป็นผู้ช่วยนะครับแล้วก็ให้คุณธนกฤษเลี้ยงนั้นมารับหน้าที่เป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชไป ชมกันต่อนะครับ ครั้งแรกเขาเสิร์ฟ
ยังต้องพยายามเนี่ยครับ เหนียวให้ได้มากกว่านี้ครับ
ครับ บางทีเนี่ย ถ้า action ไม่ได้ก็ลำบากนะครับ เพราะเท้าทั้งสองข้างเนี่ย footwork เนี่ยต้องขยับอยู่ตลอดเวลานะครับนักกีฬา ยืนขาตายเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นนะครับ ตรงนี้เสิร์ฟล้นออกไป
วันนี้นี่เสียเอง 4-5 แต้มนะครับนนทบุรี
นี่ถ้าไม่เสียเองเนี่ยป่านนี้ ขึ้น23แล้วนะ
ครับ
<laughs> กับเซตขึ้นมา หลอกสวยมากครับ มีตัวที่ขึ้นมาหลอกครับ บางออนมาผ่า
เป็นการ ครับ ดูครับจังหวะที่ บังออนขึ้นมาตบครับ บล็อกนี่กระโดดผิดจังหวะเลยนะครับโดนตัวเซตหลอก
ครับ ครับตรงนี้ล้นขึ้นมาแล้วทิปต้องปรีบอลข้ามไปก่อนครับจะเล่นเร็วหรือเปล่านี่ครับเจอบอลเร็วเข้าไปแล้วเอาไม่อยู่ครับ
เอ้า
เพราะวาสนากับไคน่าเคาเซอร์เนี่ยสองคนเนี่ยคู่ต่อสู้นี่จับลำบาก
เริ่มจะ เห็นคุณภาพที่แตกต่างกันมากขึ้นแล้วครับตอนนี้
สุรสวดีบุญยืนนะครับเสิร์ฟ ตัวนี้ขึ้นมาตีบอลโค้งหัวเสานะครับแต่ตีไม่แรงครับก็เลยโดนสัตว์แต่ว่าลูกนี้โอ้โห ว่า นี่กะจะเน้นๆเลยครับปรากฏว่าไปเจอบล็อกของทางสมุทรปราการครับบล็อกเข้า บังออนครับ
งัดไม่ขึ้นครับ โดนบล็อกเอาไว้
ศรีนาถโพเจริญครับเสิร์ฟมา ยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ตีไม่แรงครับตีบอลโค้งเอาไว้ก่อนนะครับเซต แล้วก็จากนี้ โอ้ยยังมีบล็อกของทางนั้น ไม่ถนัดครับวาสนา จาก3 เมตรลูกนี้โอ้ตีสวยมากครับ กติกาแก้วพินนะครับ ลูกนี้ตั้งรับไม่ทัน
พยายามจะ under ขึ้นมาแต่ว่าหลุดออกด้านข้างไปครับ
ทำได้สวยมากนะครับสุขมานเป็นบุญ แต่ศรีนาถก็ มาแจกคะแนนให้กับนครนนทบุรีซะเลย
เสียเอง
20ครับ ต้องการอีก5คะแนนนะครับนครนนท์จะได้เซตแรก บางออนเสิร์ฟครับ บอลแรกไม่ดีนะครับตรงนี้ต้องฟรีบอลให้คู่ต่อสู้เล่น แล้วก็เซตหัวเสาลูกนี้ตีมาลูกนี้ ลำบากครับนิตยาด้วงพิลา
นี่นักวอลเลย์บอลหญิงนะครับ <laughs>
นิตยากับกรพัฒน์นี่ไม่รู้ว่าใครแมนกัน <laughs> แต่ดูกรพัฒน์แมนกว่าครับกรพัฒน์เซ็งซิม
หรือมีกีฬานี่เปิดกว้างครับ
ครับ
นักวอลเลย์บอลชายก็ก้ำกึ่งเยอะผู้หญิงก็มีบ้างครับ
กีฬาไฮบริด
ครับ <laughs> ผสมผสานกันไป
ครับกนกพรครับเสิร์ฟมาอ้าว ยังเล่นได้ครับยังแก้ตัวได้ แล้วโดนมือซ้ายเลยครับโอ้ตีสวยมากครับ รับไม่ทันนะครับตรงนี้ทางสุจิตราโพสม
ต้องหยุดเกมเอาไว้หน่อยครับ คือต้องปิดเซตแรกให้ ได้แล้วก็ต้องเรียกความมั่นใจให้ได้ด้วยนะครับ คือวันนี้เป้าหมายคือ3เซตรวดเท่านั้นครับสำหรับนนทบุรี
ครับ
อัตราส่วนเซตเนี่ยดีกว่าคู่แข่งที่จะชิงอันดับที่2อย่างอยุธยา ATCC นะครับ นนทบุรีเสียไป16เซตนะครับ อยุธยาเสียไป19เซตมิฉะนั้นวันนี้ถ้าชนะ3-1เซต3-0เซตก็ได้อันดับที่2ครับ
ครับ กนกพรพันธ์ไทยสงฆ์นะครับเสิร์ฟ ตีบอลโค้งมาเนี่ยตีไม่แรงนะครับกติกาแก้วพินนะครับแต่ว่าวางได้ดีครับ ดูครับจังหวะที่เซตมา แล้วก็ เลือกได้เลยนะครับ คือบอลหัวเสานี่เป็นบอลที่บางทีเนี่ยคนที่ขึ้นไปตีเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นคู่ต่อสู้นะครับว่าคู่ต่อสู้นั้นยืนอยู่ตรงไหนนะครับแล้วตีหนีบล็อกได้ แต่บอลเร็วนี่บางทีคิดไม่ออกครับตัดสินใจดีครับพรพันธ์เกิดปราดครับน้องผู้โอ้โหดูตาแล้วเนี่ย
ใจสู้ครับ
ครับ
นี่ ไม่ได้โดนต่อยนะครับ ทนกับเพื่อนร่วมทีม
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะฮะว่าแฟนต่อยมันไม่ใช่เลยครับ
ใช่ <laughs> ไม่ใช่
เอานิตยาด้วงพิลามาสอนเองเหรอ
งงเลย โอ้โห
อาจารย์เสถียรไปไหนเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
ครับ
หรือเข้าห้องน้ำหรือเปล่าครับ
ครับเอาละครับเปลี่ยนมา ลงมาแล้วครับกรพัฒน์ พูดถึงมาเลยครับ
มาวัดกันหน่อย
ครับเนี่ยแมนกว่า
ต่อให้ใช้สองหนุ่มเลย
คือเอาดวงกมลมาเซตมาเนี่ยไม่ไหวครับกรพัฒน์ อยู่กับทีมมานานครับเซตมาลูกนี้ขึ้นมาตีนิดนึงกรพัฒน์เซตมาหัวเสาตีเอาทัสครับเยี่ยมมาก หรือเพิ่งจะมา
<laughs> จะหมดเซตแรกอยู่แล้ว
กรพัฒน์เซ็งซิม ช่วยทีมมาตั้งแต่เล่นโปรเชเลนนะครับ ตัวนี้เจอจังหวะซ้อนนะครับของพรพันธ์เกิดปราดไป ทำคะแนนให้กับทีมได้ครับ โอ้หลายวันเลยนะครับกว่าจะเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อาจจะเป็นอาทิตย์เลย นี่เดินทางไปเวียดนามมันหน้าบวมอย่างเงี้ย
<laughs>
เป็นไงครับ นักข่าวเวียดนามคงจะถามไม่เป็นอะไรเนี่ย
น้ำแข็งมาช้าด้วยครับวันนั้นน่ะ
ครับ เอาครับกรพัฒน์เซตขึ้นมาลูกนี้ ตีเอาทัสเลยครับไปโดนสรพดีบุญยืนครับบอลเปลี่ยนทางออกไป ยังไม่ยอมให้ปิดเซตนะครับ สมุทรปราการ 20-24 กรพัฒน์เสิร์ฟลึกครับตรงนี้ครับเซตขึ้นมาหลายหลังตีเอาทัสตรงนี้ติดนิดนึงดุติยาโอ้โหต้องเอาข้ามมาก่อนครับแต่ว่าไม่ทันแล้วครับหมดแล้วครับ
โอ้ แต่ก็ไม่เครียดนะครับสมุทรปราการก็ทำเต็มที่
ก็เซตแรกนะครับเป็นของนครนนทบุรีนะครับ ชนะไปแบบ สบายๆครับ
25-20 นะครับก็เป็นคะแนนที่อาจจะดูไม่ขาดเพราะว่าในช่วงต้นๆก็ถือว่าพยายามสู้ได้ดีนะครับ อาจจะต่ำกว่ามาตรฐานบ้างในบางช่วงแต่ว่าก็ดีพอครับที่จะได้เซตแรกไป